สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูฝนในวิชาศิลปะนะคะ ทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์เราจะมาเจอกันในวิชาศิลปะ สำหรับวันนี้ครูฝนจะมาสอนเรื่องใบหน้าแสดงความรู้สึกนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เก็บคะแนนเรื่องการวาดไปแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นเพียงพื้นฐานนะคะ เรื่องเส้นรูปร่างรูปทรงแล้วก็การระบายสีเนี่ยเป็นพื้นฐาน ซึ่งสอบเก็บคะแนนไปแล้ว มาวันนี้นะคะ เราจะมาต่อเรื่องการวาด แต่ว่าเป็นการวาดคนแล้วนะคะ อันดับแรกเรื่องการวาดคนเนี่ยครูจะให้รู้จักใบหน้าของคนก่อน ใบหน้าเนี่ยแสดงความรู้สึกที่ต่างกันออกไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างแรกนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูว่าเขารู้สึกยังไง รู้สึกดีใจใช่ไหมคะ ใบหน้านี้ รู้สึกดีใจหรือว่ามีความสุขนะคะ นักเรียนลองสังเกตดู แต่ละใบหน้าแต่ละความรู้สึกก็จะมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันออกไปนะคะสำหรับเอกลักษณ์ของ ใบหน้าที่ดีใจหรือว่ามีความสุขเนี่ยครูว่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ รอยยิ้มหรือว่ารูปปากนะคะ รูปปากของเขาจะเป็นรูปครึ่งวงกลมแบบนี้ถูกไหมคะ เวลานักเรียนวาดคนเวลาดีใจหรือว่ามีความสุขนักเรียนชอบวาดปากเป็นตัวครึ่งวงกลมแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของหน้าดีใจนะคะ ต่อไป อันนี้กลุ้มใจอยู่แน่ๆเลยใช่ไหม เห็นเขาเอามือไหมกุมขมับไว้ตรงนี้ แสดงว่าเขากำลังกลุ้มใจหรือว่าวิตกกังวลอยู่ถูกไหมคะ อันนี้ก็มีส่วนประกอบหลายอย่างนะคะ ทั้ง มือด้วย มือที่กุมขมับอยู่แสดงให้เห็นถึงความเครียดนะคะ มือแล้วหนึ่ง แล้วก็คิ้วเขาจะตกนิดนึง คิ้วตกคือ คิ้วรูปคิ้วนะคะ โค้งลง อาจจะไม่ต้องโค้งลงมากนะคะ แต่ว่าต้องมีส่วนประกอบอื่นๆที่แสดงให้เห็นถึงอารมณ์นั้นๆด้วยนะคะ ต่อไป รู้สึกอะไรคะเนี่ย สะใจแน่ๆเลยหน้าตาแบบนี้ถูกไหม มีป้องปากด้วยเหมือนหัวเราะเยาะอะไรอยู่ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือ ส่วนประกอบหนึ่งเนาะ อันนี้คือส่วนประกอบหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสะใจ เห็นไหมรอยยิ้มเขา มือเขามาป้องปากด้วยนะคะ ต่อไป อันนี้ความรู้สึกอะไรคะนักเรียนทุกคนตอบพร้อมกันเลยค่ะ 1 2 3 รู้สึกโกรธนะคะ โกรธโมโหหรือว่าไม่พอใจนะคะ เห็นไหมเลือดขึ้นหน้าเลย นักเรียนรู้จักคำว่าเลือดขึ้นหน้าไหมคะ เลือดขึ้นหน้าก็แปลว่าเหมือน กำลังโมโหอยู่แล้วก็โกรธอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ของตรงส่วนบนของใบหน้านะคะจะใช้สีมาช่วยสีออกชมพูแดงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องสีเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เลยเห็นไหม สีขาวๆหยักๆตรงนี้แล้วก็สีแดงๆตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความโกรธด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็ปากอีกถูกไหมคะ ภาพนี้นี่องค์ประกอบหลายอย่างเลยนะคะแสดงให้เห็นถึงความโกรธนะคะนักเรียนลองสังเกตดูเรื่อยๆนะคะแต่ละอาการจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป หน้านี้ง่ายมากเลยค่ะเห็นไหม ใบหน้าร้องไห้ถูกไหมคะ ส่วนประกอบสำคัญเลยนี่ น้ำตานะคะ น้ำตาแสดงความเสียใจโศกเศร้าหรือว่าร้องไห้นะคะ ต่อไปเลยค่ะไปถึงกิจกรรมท้ายบทเรียนของเราแล้วครูจะให้นักเรียนวาดรูปขึ้นมา2ใบหน้ากันนะคะ แต่ว่า2ใบหน้านี้จะต้องมีอารมณ์ที่ต่างกัน สมมติว่าใบหน้าหนึ่งร้องไห้อีกใบหน้าหนึ่งอาจจะเป็นดีใจนะคะดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ อย่างซ้ายมือนะคะก็จะเป็น ดีใจนะคะหรือว่ามีความสุขนักเรียนก็เขียนบรรยายไปด้านล่างว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์อะไรส่วนด้านขวาอารมณ์เสียใจนักเรียนก็เขียนไปนะคะแค่นี้เองสำหรับวันนี้ครูฝนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ